อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับสับปะรดเราออกมาแล้วนะรางวัลที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ผมก็แยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรเนาะนะครับ อยากจะลองชิมดูเหมือนกันนะ นะครับตัวนี้ก็เหมือนเก๋ๆนะมีความฉ่ำความหวาน นะครับตัวนี้ก็เหมือนยัง ยังเพิ่งจะ วัยรุ่นอยู่ตัวนี้ก็โอเค อันนั้นเนี่ยมาดูมะนาวด้วยนะ อันนี้ก็มะนาวที่ชนะเลิศนะครับก็ยังงงเหมือนกันทำไมลูกเล็กชนะลูกใหญ่ก็ไม่รู้เนาะ ดูนะฮะ นะตัวนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับเราจะแยกไม่ออกเลยว่าคืออะไรเป็นอะไรเนาะอันนี้ก็ลูกใหญ่หน่อย ครับเขาจะมีหลักเกณฑ์อะไรอยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ จะเป็นข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด ดูสิครับโอ้ มันไม่เหมือนข้าวโพดกินเลยเนาะ นะฮะ มาดูเจ้าหน้าที่เรา อันนี้ไม่เกี่ยวนะมาดูข้าวโพด อันนี้มันกินได้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พี่ เอาไปทำอาหารสัตว์ครับ
อ๋อครับ มันดูเหมือนพลาสติกยังไงไม่รู้เนาะ
ไม่มันเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อื
เอาไปผลิตอาหารสัตว์
ม เอออ่ะโอเค นะครับ สำนักงานประมง การเพาะเลี้ยงไรแดง การเลี้ยงปลานิลในกระชังเอเลี่ยนสปีชีส์การสร้างกระชังเลี้ยงน้ำ เลี้ยงกบในกระชังการเลี้ยงปลากินพืชนะครับ เรามาดูนะครับซุ้มประมงเนาะ มาปีไหนก็แจกแต่ปลานะครับอยากให้แจกอย่างอื่นบ้างนะประมงเนาะ ประมงอยากให้แจกแบบเอ่อเงินบ้างได้ไหม สักสักครั้งเนี่ยแจกเงินแบบชิงรางวัลนะ อ่าแค่นี้ครับอันนี้ซุ้มประมงนะครับ เนาะประมาณนี้นะฮะ